น่าจะเป็นทะเลหมอกนะครับ แต่นี่ก็คือพี่คิมมาเนี่ยก็คือเที่ยงนะครับ แต่รู้สึกว่าอากาศมันจะหนาวนะครับกล้วยต้นนี้นะครับ นี่นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูให้ดีนะครับสวยไหมครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับ pikim เดินเข้าไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับpikimจะพาพวกเรานะครับ เข้าไป ในป่านะครับแล้วก็จะหา กล้วยไม้นะครับแล้วก็ดอกไม้ด่างนะครับไม้ด่างนะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าแต่ดูบรรยากาศแล้วน่าจะมีนะครับ แล้วถ้าเราดูบรรยากาศนะครับ เป็นเขาใหญ่นะครับใหญ่มาก นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยpikimกำลังจะขึ้นไปนะครับต้องขึ้นไปนู่นนะครับหนูเพื่อนๆหนูเห็นหรือเปล่าหนูนั่นน่าจะเป็น บ้านเช่าสวนนะครับที่เขาทำอยู่บนเขานะครับ แต่ว่าโอเคเราปล่อยมันนะครับเราจะไปยอดเขานะครับโอเคแล้วก็ไปกันเลยมา สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับพี่คิมถึงยอดเขานะครับอยากให้ทุกคนดูบรรยากาศนะครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับเดี๋ยวเรา จะไปหา ไม้ด่างนะครับแล้วก็ กล้วยไม้ในป่าให้พวกเราได้ชมนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นบรรยากาศยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับตอนนี้อยู่พี่คิมอยู่บนยอดเขานะครับเพื่อนๆดู นะครับนะ โอ้นะครับถ้าเป็นตอนเช้านะครับเพื่อนๆถ้าเป็นตอนเช้านี่น่าจะสวยมากนะครับน่าจะเห็นคล้ายๆเหมือนทะเลหมอกนะครับ น่าจะเป็นทะเลหมอกนะครับ แต่นี่ก็คือพี่คิมมาเนี่ยก็คือเที่ยงนะครับแต่รู้สึกว่าอากาศมันจะหนาวนะครับเนี่ย นะครับ พี่คิมรู้สึกอย่างนี้นะครับเหมือนพี่คิมเคยสัมผัสที่หนึ่งก็คือที่เชียงใหม่นะครับก็บรรยากาศอย่างนี้เหมือนกันนะครับ แต่นี่คือภาคใต้นะครับ3จังหวัดบ้านเรานะครับแต่ว่าพี่คิมขอนะครับขอสงวนสถานที่นะครับ ที่ไหนยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวพี่คิมไปหาไม้ด่างดีกว่าไป เจอหรือเปล่าไม่รู้ครับผมไป เพื่อนตอนนี้นะครับกลางทางเนี่ยพี่คิมกำลังจะไปนะครับจะไปหาไม้ด่างนะครับกลางทางนะครับพี่คิมดู เพื่อนๆเนี่ย อะไรนะ พังกลาดีbesar molek go. Pakladi. Kita mai tengok pakladi dia. Pakladi ni hok dia mok doboh dalam bekas bunga. ก็คือ เผือกเนี่ยที่เขาใส่ในเจกันเนี่ยนะครับคล้ายๆนะครับแล้วก็มีดอกด้วยนะครับทุกคนดู ข้างในนะครับนะ มีดอกด้วยนะครับ แต่มันสวยมากนะครับมันดูสมบูรณ์มากนะครับถ้าเราไปใส่ในเจกันนี่สวยแล้วก็นี่เป็นด่านนะครับเนี่ย แต่ด่านแบบ ยังไม่ใช่ด่านสีขาวแต่เป็นสีดำนะครับ สีดำๆโอเคเราไปต่อนะครับนี่คือปกตินะครับเนี่ยนี่ก็ด่านเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นสีเหลืองๆนะครับโอเคเราไปต่อนะครับเพื่อนๆไป ครับเพื่อนๆนะครับเรามาดูกล้วยต้นนี้นะครับ นี่นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูให้ดีนะครับสวยไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ต้นจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ใบนะครับด่านเนี่ย นะครับ สวยนะครับแต่ถ้าเรามาดูตัวเล็กอันเล็กนะครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆเนี่ย สวยไหมนะครับ นี่ถ้าใส่ ในเจกันสวยนะครับเพื่อนๆเนี่ย โอเคเราเดินต่อนะครับไป นะครับเพื่อนๆ นะครับวันนี้นะครับภารกิจของ pikim ก็คือว่า จะให้ทุกเพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะครับ ก็คือ pikim พยายามวันนี้เนี่ยไปหา ต้นไม้สวยๆนะครับดอกไม้สวยๆให้เพื่อนๆได้ดูคือเป็นดอกไม้ป่านะครับภารกิจวันนี้คือหาดอกไม้ป่านะครับเนี่ยนี่ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเหมือน ดอกไม้ที่อยู่ในประเทศจีนนะครับแต่ว่าถ้าเราไปแขวะอย่างเงี้ยมันจะออกนะครับเนี่ย มันจะออกนะครับถ้าเราดูดอกไม้นะครับเพื่อนเนี่ย แต่ส่วนข้อมูลเนี่ยชื่อเนี่ยเราเดี๋ยว pikim ต้องไปหาชื่อมาใหม่นะครับเนี่ย สวยนะครับเพื่อนๆเนี่ยมันจะออกนะครับ เฮ้ยสวยไปนะครับเนี่ย โอเคเราเดินต่อนะครับเพื่อนๆไป เพื่อนๆตอนนี้ก็ pikim ก็เจออีกชนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ก็สวยนะครับเพื่อนๆเนี่ยถ้าเราเอามา ใส่ในแจกันนะครับเนี่ยก็สวยนะครับตอนนี้ก็คือ เรื่องข้อมูลชื่อเนี่ยเราต้องไปหาชื่อมาใหม่นะครับโอเคเราไปต่อนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ pikim ก็ถึงป่าใหญ่นะครับถ้าเราดูต้นไม้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็ ถือว่า ต้นไม้100 ปีนะครับพอใช้ได้นะครับแล้วก็ดูบรรยากาศนะครับรู้สึกว่ามันจะอันตรายนิดนึงนะครับ ป่าอย่างนี้นะครับเพื่อนๆที่ pikim อยากให้ทุกคนระวังก็คืองูแล้วก็ต่อนะครับถ้าไม่ใช่ต่อก็คือไอ้เล็กกว่าต่อเนี่ยเขา pikim ไม่ Bahaso Melayu kato pingak, keno wi ngak, okak nok ado pingak nah. Lepah tu tepak bek ni tepak อุดมสมบูรณ์, tepak molek, ado binate jangok-jangok, molek-molek kito mai cari นะครับ สถานที่สมบูรณ์อย่างนี้น่าจะมีสัตว์สวยๆ นะครับ ให้เราได้ชม เดี๋ยว pikim จะลองหาดูว่าจะให้พวกได้ดูสัตว์อะไรมั่งที่สวยๆ นะครับ แต่สิ่งอันตรายก็คือนะครับ ตัวต่อเล็กนะครับ ที่ภาษามาลายูเขาเรียกว่า pingak นะครับ แต่ภาษาไทยเนี่ย ผมต้องไปหาข้อมูลนะครับ นิดหนึ่งนะครับ โอเค เรามาดูกันนะ แถวๆ นี้นะครับ หาสัตว์บางอย่างนะครับ ถ้าอาจจะเจอ แต่ระวังก็คืองูนะครับเพื่อนๆ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องถือไม้นะครับตลอด นะครับ ทุกคนมาดูในโพรงนะครับ มีอะไรไหม น่าจะไม่มีสัตว์ตัวใหญ่นะครับ น่าจะไม่มีงู ไม่มีอะไร แต่ว่า pikim รู้สึกว่า pikim จะเจอนะครับ สัตว์บางอย่างนะครับ นี่ อยากให้ทุกคนเห็นนะครับเนี่ย ถ้ามีตัวนี้เนี่ย สถานที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยว pikim จะจับนะครับ pikim รู้สึกว่าตัวนี้อ่ะ pikim จับได้นะครับ เดี๋ยวจับปุ๊บ มันจะกลมทันทีนะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนที่เราจะจับมันจะเป็นอย่างนี้เหมือนกิ้งกือนะครับ แต่ถ้าเราจับปุ๊บมันจะเป็นทรงกลม มา เนี่ยเพื่อนนะ เนี่ย มันเดินอยู่นะครับเพื่อนเนี่ย เดี๋ยว pikim จะเอานะ นะครับ เนี่ย เพื่อนๆ มาดูนะครับ มันจะเป็นรูปทรงกลมทันทีนะครับ เนี่ย กลมมากๆ นะครับเพื่อนๆ เนี่ย แต่ภาษาไทยเนี่ยต้องไปหาข้อมูลนะครับ pikim ไม่เชี่ยวชาญเรื่องชื่อภาษาไทยนิดนึง แต่ว่าภาษามาลายูก็ ibu gapo tak tahu gak. Kena cari lah siap gak. Nampak? Kena cari ข้อมูล lagi. Tapi nak royak kata ibu ni kalu tempat hute tak subur, tak ada. Hute subur ada ibu ni. Deh. โอเค ถ้าป่าไม่สมบูรณ์เนี่ยเขาจะไม่อยู่นะครับ ถ้าป่าสมบูรณ์เนี่ยมันจะอยู่ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปต่อนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้นะครับ เราห่างฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆ pikim รู้สึกว่าจะเจอบางอย่างนะครับ แต่ว่าเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ อันนี้มันจะดุนะครับ ที่ pikim บอกว่าต่อเล็กนะครับ เดี๋ยว pikim จะให้พวกเราได้เห็นภาพนะครับ ถ้าเป็นต่อตัวนี้มันจะอันตรายนะครับ มันจะตามเรานะครับ ถ้าต่อเนี่ย ถ้าเขามากัดเรานะครับ เพื่อนๆ ให้เราหนีนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่หนีนะครับ ตัวที่สองที่สามมันจะมา นั่นคือสัญชาตญาณของสัตว์ชนิดนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่โดนไม่เป็นไร ถ้าเราโดนแค่ตัวเดียว เรา ให้วิ่งให้เร็วนะครับเพราะว่าตัวที่2ที่3มันจะได้กินแล้วก็มันจะมารุมเราทันทีนั่นคือเป็นข้อมูลนะครับโอเคเดี๋ยวให้ทุกคนมาดูนะครับเดี๋ยวพี่คิมจะส่งกล้อง นะครับโอเค นะครับเพื่อนเห็นแล้วเปล่าอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวพี่คิมจะเข้าไปใกล้ๆนะครับเพื่อน นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวพี่คิมก็จะกำเปนะครับที่ต้นไม้นะครับตรงนี้กับจุดนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวพี่คิมก็จะกำเปตรงนี้นะครับแล้วก็พี่คิมก็ จะต้ม น้ำนะครับแล้วก็กินกาแฟนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆเนี่ยพี่คิมก็น่าจะกลับนะครับวันนี้เนี่ยพี่คิมคงไม่นอนที่นี่นะครับ น่าจะกลับแต่ว่าเดี๋ยวจะกำเปนอนนะครับเพื่อมาพักผ่อนนะครับพักผ่อนแบบสบายๆนะครับเดี๋ยวช่วงที่พี่คิมจะกลับเนี่ยอาจจะมี จะเจอบางอย่างเดี๋ยวพี่คิมก็นำเสนอถ้าไม่เจอก็ เราก็คงต้องจบกับ กาแฟของเรานะครับโอเคเดี๋ยวกำเปก่อนนะ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพี่คิมต้องขึ้นนะครับ เพื่อจะผูกเปนะครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเปเราจะเอียงนะครับเดี๋ยวพี่คิมต้องถอดรองเท้าก่อน นะครับเพื่อนๆนะครับลองดูนะครับบรรยากาศนี้นะครับเนี่ย บรรยากาศนะครับนอนในเปนะครับเนี่ย นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับทั่วๆไป นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับpikimก็ผูกเปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับpikimก็ คงนะครับคงบายบายกับพวกเรานะครับ เดี๋ยว เราดูคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าคลิปต่อไปเนี่ยpikimก็ว่าจะไปหากล้วยไม้ป่านะครับแต่วันนี้เนี่ยpikimแค่หาไม้ด่างนะครับอย่างน้อยก็เจอ 2-3 ชนิดนะครับให้พวกเราได้เห็นนะครับ อาจจะ คลิปต่อไปpikimจะไปหาที่อื่นนะครับอาจจะเจอหลายๆอย่างนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับpikimก็ผูกเปนะครับ เพื่อนอนนะครับแต่pikimก็วันนี้นะครับpikimน่าจะกลับบ้านนะครับตอนเย็นๆโอเค bye bye กับพวกเรานะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ